ค่ะ EP สอง ของการเล่น Rubik สี่คูณสี่ ทำ center อันนี้จะไม่ใช้สูตรนะคะทุกคน ตัวนี้นะเราไปนั่งเล่นที่โรงพยาบาลนะคะ รอแม่ตรวจนะ เสร็จแล้วทีนี้ไอเราลืมสูตรนะในการเล่นที่จะทำเล่น center เนาะ เราก็ลองสังเกตดูนะคะว่าสีที่มันอยู่ฝั่งตรงข้ามกันมีสีอะไรบ้างนะ เราก็จำไว้นะคะ อันนี้นะก็ขาวตรงข้ามเหลืองแดงตรงข้ามส้ม น้ำเงินตรงข้ามเขียวนะ เราก็จำไปแบบนี้นะคะ แล้วทีนี้อ่ะเราก็จะทำการเล่นนะ เหมือนตอนที่เราคิดอ่ะว่าเราเล่นได้นะอ่ะโอเค ก็ใช้เวลานานอยู่ค่ะตอนอยู่โรงพยาบาลนะก็อ่ะก็เล่นได้ทีนี้กลับมานะ เราก็ไป search ดูนะคะว่ามีใครเล่นวิธีนี้หรือเปล่า ปรากฏว่าก็มีนะทุกคน แต่ว่าการเล่นเราก็จะเล่นเหมือนเหมือนกันเลย คือการจับคู่ให้อยู่เป็นคู่กัน แต่วิธีการที่เราเล่นเนี่ยก็จะต่างจากเขาอยู่นะคะอ่ะเราจะเล่นยังไงมาดูกันเลยค่ะ ตอนนี้คละสีมาเรียบร้อยแล้วนะคะ สีที่อยู่ center นะ ก็เราจะเริ่มทำในตำแหน่งของสีขาวก่อน center สีขาวเราก็จะมองหาสีขาวนะคะ สมมุติว่าอ่ะเราเจอแล้วนะ อันนี้สีขาวมีเยอะเลย แต่สิ่งที่เราจะต้องทำก็คือจะต้องทำให้มีสีขาวเป็นคู่นะ อันนี้เราแบบนี้ใช้ไม่ได้นะคะ เขาจะอยู่เฉียงกันแบบนี้ใช้ไม่ได้ เขาต้องอยู่เป็น match เป็นติดกันนะทุกคน อ่าโอเค หลังจากนั้นมองหาอีกนะ มีสีขาวตรงไหนบ้างนะคะ อย่างเช่นตัวนี้สีขาวมีอยู่หนึ่งตำแหน่งคือด้านล่าง ตัวที่อยู่ด้านบนนะ อาจจะมีสีขาวอยู่นะ แล้วก็เราก็ต้องมองหานะคะ สลับตำแหน่งกันให้สีขาวที่อยู่ด้านบนเนี่ย เป็นมีอยู่ในแถวล่างล็อกล่างนะ นี่นะจะได้มาสวมกันนะคะ นี่แมทกันแบบนี้จะต้องเป็นคู่แบบนี้ หรืออาจจะอยู่ด้านบนแบบนี้นะ นี่ตัวนี้เราก็จะบิดมาให้เขาลงมาแบบนี้ใช่ไหมเนี่ยเราก็จะสลับแบบนี้นะคะทุกคนนะอาจจะยาวนานหน่อยนะ ตัวนี้ทำเยอะ เพราะฉะนั้นแล้วที่ง่ายที่สุดก็คือตัวที่เอาตัวที่มันเป็นสีขาวแล้วก็อยู่ฝั่งเดียวกัน แล้วก็ไหลลงมาจะได้เร็วกว่านะคะอ่ะอย่างเช่นตอนนี้คือเราก็ต้องหาอีกหนึ่งคู่สีขาวอยู่ตรงไหนบ้าง มีอยู่ฝั่งทางนี้ที่สังเกตถ้าต้องสังเกตการหมุนด้วยนะคะ ว่าเวลาเราจะหมุนตัวไหนเนี่ย ตัวที่ทำเสร็จแล้วเนี่ยหมุนไปเขาจะเปลี่ยนแปลงหรือเปล่าจะแตกออกจากกันไหมนะในแนวนี้นะก็ไม่มีนะตัวนี้เราจะต้องไหลขึ้นมาอ่ะโอเค ไม่ถูกนะ ไม่ถูกกับตัวนั้นอ่ะเราก็จะหมุนแบบนี้นะทุกคนนี่ให้ไปอยู่ฝั่งทางซ้าย เวลาเราหมุนฝั่งขวา อย่างเงี้ยเขาจะมาบรรจบกันนะทุกคนอ่ะโอเค เรียบร้อยแล้วก็เก็บไปทางซ้ายนะทุกคนเก็บไว้ก่อนนะคะ ต่อไปเราจะทำคู่เหลืองนะ เพราะว่าคู่เหลืองคือฝั่งตรงข้ามของสีขาวนะคะ เราก็หันไปนะมองหานะคะว่าสีเหลืองอยู่ตรงไหน และสังเกตวิธีกะวิถีนะวิถีของการหมุนด้วยว่าจะถูกตัวที่เราทำเสร็จแล้วหรือเปล่านะ ถ้าหมุนผิดตัวที่ทำเสร็จแล้วเนี่ยเขาจะแตกออกจากกัน เพราะฉะนั้นแล้วต้องดูวิถีการหมุนด้วยนะคะ เอาล่ะสีเหลืองเราเจอแล้ว อย่างเช่นกรณีนี้ เราจะเก็บที่ทำเสร็จแล้วไว้ทางซ้าย เพราะฉะนั้นแล้วเราจะหมุนได้แค่ทางขวาอย่างเดียวนะคะนะคราวนี้มาเขามีสีเหลืองอยู่นะ แล้วสีเหลืองก็จะเห็นมีอยู่ฝั่งทางซ้ายด้วย วิธีการหมุนก็จะเปลี่ยนไปนะคะ คราวนี้พอเราจะหมุนนะ มันจะมาแบบนี้ใช่ไหม ตัวสีขาวที่เราทำเสร็จแล้วอ่ะเขาจะแตกออกววิธีการหมุนนะ ก็จะต้องสลับนะคะ ให้มาอยู่แนวนอนนี่ อันนี้นะคะ แล้วทีเนี้ยหน้านี้พอเราหมุนมาฝั่งขวา มันจะไม่เป็นคู่กัน เราจะต้องเปลี่ยนตำแหน่งนะ ขอเปลี่ยนทางด้านซ้ายนะคะ ให้ให้ไปอยู่ตำแหน่งที่อยู่ด้านบนฝั่งซ้ายนะคะ เพื่อที่จะมาสวมลงตรงนี้นะ โอเค หมุนมาได้นะ เรียบร้อยนะ แมทกันเรียบร้อยนะคะ สีเหลือง คราวนี้มาดูสีเหลืองอีกหนึ่งตำแหน่งอยู่ไหน ตัวนี้หนึ่งคู่นี่นะคะ การหมุนเราจะหมุน เราจะหมุนตัวไหนเราก็ต้องดูดูวิธีการหมุน มีสีที่จะแตกออกหรือเปล่า ไม่อยู่นะ ไม่อยู่ในแนวนะ โอเค อันนี้ก็สามารถหมุนมาได้เลยนะ โอเค ครบแล้วนะคะ สีเหลืองและสีขาวนะ อันนี้อ้าวแตกออกซะงั้น อ่ะ เอาใหม่ เมื่อ เมื่อมันแตกออกแบบนี้ เราก็บิดหนีก่อน ให้เขาไปอยู่ด้านบน เพราะเราจะบิดด้านล่างนะทุกคน อ่ะ เอาละ โอเค เรียบร้อย อยู่ครบนะคะ สิ่งที่ทำต่อไปก็คือ เราจะต้องทำสีขาว ให้อยู่ตรงข้ามกับสีขาว สีขาว แล้วก็อยู่ไหนล่ะ สีขาวทีนี้ อ่ะ มันอยู่ฝั่งข้างกัน ทุกอย่างนะทุกคนต้องสังเกตดูนะว่าเวลาเราวิธีการหมุนเนี่ย มันจะ มันจะแตกหรือเปล่านะ เราต้องดู ให้เขาอยู่ในแนวเดียวกันนะคะ วิธีที่จะหมุน อ่ะ โอเค ถ้าเก็บทางซ้ายเราก็ลองดูก่อนนะ อ่า เราจะเก็บสี เอาวิธีนี้ดีกว่า เราเก็บสีขาวใช่ไหม มันจะอยู่ฝั่งซ้าย และตัวด้านบนเนี่ย ด้านบนตรงนี้จะต้องเป็นสีขาวนะคะ อ่า ทางขวา ทางซ้ายแล้วก็หมุนไป นี่นะ ให้มันมาอยู่ในแนวนี้นะคะทุกคน เก็บ อันเนี้ยอยู่แนวเดียวกับแถวนี้แล้วนะ เนี่ยตั้งเหมือนกันแล้ว แล้วก็บิด บิดมาแบบนี้นะคะ คราวนี้ไอ้ตัวสีขาวมันอยู่ฝั่งซ้ายใช่ไหม เราก็ต้องหมุนมาให้เขาอยู่ฝั่งขวา จะอยู่ในลักษณะนี้ค่ะ ด้านหน้าเราจะเป็นฝั่งซ้าย ด้านบนจะเป็นฝั่งขวา เสร็จแล้วเจ้าตัวถัดไป ตัวเนี้ยฝั่งซ้ายจะต้องเป็นสีเหลือง ในแนวดูในแนวนี้มีสีเหลืองอยู่นะคะ แต่ว่าเวลาเราหมุนมาใช่ไหม ฟึบอย่างเงี้ย สีขาวเขาจะเขาจะเปลี่ยนตำแหน่งทันที เราจะแก้ไขยังไงนะ เราจะบิดเอาตัวนี้ขึ้น ขึ้นในแนวนอนแบบนี้ แล้วก็ให้สีขาวนอนลงก่อน แล้วก็ค่อยบิดเอาตัวนี้กลับคืนมานะ ตั้งเก็บไว้ทางซ้าย กลับไปบิดแนวนี้ ให้ไปอยู่ที่เดิม ตำแหน่งเดิม ลองสังเกตดู ซ้าย ขวา ซ้าย และตัวเนี้ยที่เหลือสีเหลืองก็ต้องทำให้หมุนมาอยู่ทางด้านขวานะคะ แบบนี้นะ สังเกตนะคะ จากนั้นเราก็บิดให้มาตรงล็อกกัน อ่ะ โอเค ก็เรียบร้อยนะ ได้สีเหลืองครบนะ center สีขาวก็ครบค่ะ ต่อไปเดี๋ยวเราจะมาทำสีอื่นๆนะ center อื่นๆให้ครบนะคะ ช่วงนี้ก็จะไม่มีไม่มีความเงียบนะทุกคน ก็ขอไปทำคลิปอีกคลิปหนึ่งถัดไปนะคะ เป็นคลิปที่สองทับหนึ่งนะ Rubik สี่คูณสี่ center ไม่ใช้สูตร center ที่เหลือนะคะ สามารถคลิกดูได้นะ ในคลิปถัดไปเลยนะคะ ตรงนี้นะ แล้วเจอกันค่ะ